ລູກ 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 ມິມິ ຫັນມາລູກ ຫັນມາ ຫັນມານະລູກນະ. ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ ທັກທາຍສະບາຍດີ FC ສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ບອບบี้ຊິໄປອັນນັ້ນ ພາເອື້ອຍວັນໄປປາກເກັດເນາະພີ່ນ້ອງ ໄປເກັບຂອງຊິກັບບ້ານແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຂອງລາວຍັງຢູ່ປາກເກັດ ລາວຊິມາຂຶ້ນລົດຢູ່ລັງສິດພີ່ນ້ອງ. ທຳອິດລາວຊິຂຶ້ນຢູ່ໝໍຊິດ ມັນຢູ່ກຸງເທບພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍວ່າມາຂຶ້ນຢູ່ນີ້ມັນໃກ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເປັນສະຖານີສຸດທ້າຍ ລາວກໍເມືອບ້ານເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງ
ສະບາຍດີກ່ອນຕິ.
ສະຫວັດດີຈ້າ ສະຫວັດດີຈ້າ
ສະບາຍດີກ່ອນ ສະບາຍດີກ່ອນ
ສະຫວັດດີຈ້າກ່ອນລູກ.
ສະຫວັດດີຈ້າ ສວຍໆ ນີ້ໆ
ເປີດຄລິບກັບມິມີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ຄືນນີ້ກະໄອ້ເຊນລາວກະມາເອົາລູກສາວໄປນອນນຳເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ເພິ່ນຊິມາສົ່ງພີ່ນ້ອງ. ພີ່ບອມກໍມາໃນຄລິບບອບบี้ເດີ ບໍ່ມີພີ່ບອມ. <laughs> ເອົາ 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 ຢ່າມານຳແມ່ບໍ່ລູກ ຢ່ານະ ຢ່ານະ. ແນມເບິ່ງ ເອົາ ແນມເບິ່ງເສື້ອແມ່ບໍ່ລູກ. ເອົາ ອາລົມດີເດ້ພີ່ນ້ອງ ລູກຂ້ອຍເປັນຄົນມັກຫຍອກ ໃຫ້ຫຍອກ ຄັນຫຍອກເບິດມື້ກໍໄດ້ ຢ່າໄປໄດ້ຫຼິ້ນອອກລູກ ບໍ່ໜ້າຮັກ.
ອະໄລວະ
ອີນ້ຳຕານເຮັດວ່າແຕ່ດັບຕາເຮົາເສຍເອງແລ້ວ. ອີນ້ຳຕານ
ໂອ້ຍ ເອີຍ ເພິ່ນຊື່ນ. ໄປ ແມ່ໄປກ່ອນນະລູກນະ ຈະພາທ້າວວັນໄປກ່ອນນະ ເອີ້ນເຖົ້າວ່າ
ເອີ້ນປ້າເນາະ.
ເອີ ປ້າ ເອີຍ ຄັນບໍ່ຖາມກໍ
ປ້າ ລຸງສຸກເດີລະ ລຸງນ້ອຍເດີ
ລຸງສຸກ ລຸງນ້ອຍອະ ເອີ
ປ້າເອີ້ນລຸງ
ລຸງສຸກ ລຸງນ້ອຍ
ລຸງນ້ອຍບອກ ฉัน
ລຸງສຸກ
ຍັງໄມ່ຢາກເປັນລຸງຄ່ະ.
ເອີ້ນໄປນີ້ລະຈ້າ ມັນໃຫຍ່ມັນກະຈັ່ງຄື ບັດໃຫຍ່ແລ້ວຜູ້ນັ້ນກະເຖົ້າເນາະ ໄປເອີ້ນອ້າຍມັນກະບໍ່ຄືເນາະ.
ແມ່ໄປເອີ້ນມາສຸກຄືກູ
ເອີ ພີ່ນ້ອງ ບອບบี้ກໍ ເອົາອີຊິພາລູກເອີ້ນບໍ່ແຕ່ກີ້
ອີກອຍອີວະ ເອີ ເພິ່ນກໍເອີ້ນອີກອຍອີປີ
ແຕ່ກີ້
ໃຫຍ່ຂຶ້ນມາແລ້ວກໍອີ
ໄປພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍນະລູກນະ.
ຍັງອີຈ່ອຍຢູ່ນີ້ເນາະ.
ໄປ
ຈັກເປັນອີຫຍັງ.
ບໍ່ໄດ້ເອົາສາຍສາກໄປນຳເນາະ ເອົາຢູ່ບໍ່ວະ ໄປສາກໄວ້ເວລາເຮົາໄປມ້ຽນເຄື່ອງມ້ຽນຂອງ ໄປເກັບຂອງ.
ເອີ ຖືໄປນຳກໍໄດ້.
ຖືສາຍສາກໄປນຳ. ເຮົາຊິຂີ່ລົດໄປໃສເດວັນ?
ຂີ່ລົດ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິຂີ່ລົດເມ.
ຂີ່ລົດເມໄປເນາະ ຫຼືວ່າຂີ່ລົດໄປຈອດຢູ່ບໍ່? ປາດ ໜ້າຂ້ອຍຕົວຈິງບໍ່ໄດ້ກ້ຽງເທົ່າໃນກ້ອງເດ້ວັນເນາະ. <laughs> ກ້ອງມັນແບບວ່າ
ບໍ່ ຕົວຈິງຫັ້ນຕິງາມກວ່າໃນກ້ອງ.
ໃນກ້ອງຂາວກວ່າ ແບບວ່າດູດີກວ່ານີ້. ໄປພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິຂີ່ລົດມໍໄຊໄປໄວ້ພຸ້ນບໍ່ ຫຼືເຮົາຊິອັນນັ້ນໄປ?
ຂີ່ລົດມໍເຕີໄຊໄປໄວ້ໜ້າຕະຫຼາດ ແລ້ວໄປຂຶ້ນລົດສອງແຖວ.
ເອີ ໄປ
ໄປລົງລັງສິດ.
ເຮົາຊິຂີ່ລົດມໍໄຊໄປລົງຕະຫຼາດໄທ ແລ້ວກໍໄປລົງລັງສິດ. ເອີ เลาสิให้ข้อยหั้นไปพ่อใหญ่น่ะให้ข้อยไปตลาดข้อยเลยว่าท่าข้อยมาก่อนเออเลาว่าท่ามาก็ได้เลาว่าให้ข้อยไปซื้อผักมาให้เจ้าคั้นส้ม
ขนาดเนาะ
พี่น้องเออ เดี๋ยวเราสิไปกันเลยพี่น้องฝากติดตามแหน่เด้อพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อเป็นกำลังใจหน่อยเด้อ
สาวปลาก็อยู่ปากเกร็ดบ่เอ่ยบ้านอีปลา
แม่นเออบ่ได้ไปแม่ไปบางหาอีปลาเลย
เออไป หาสาวปลาเลยเนาะพี่น้อง
เออ
ไป บ่เห็นเพิ่นได้นะ
เดี๋ยวบ่ได้เจอกันจักเทื่อ
เออ ตอนนี้บ๊อบบี้กับเอื้อยวันก็ฮอดอันนี้แหละพี่น้องฮอด
ฮอดปากเกร็ดแล้ว
ฮอด
เอ้ย
ฟิวเจอร์รังสิต
เจอดัง
แม่นเนาะ
กำลังหารถ
ตอนนี้ฮะ เฮาหารถอยู่เนาะพี่น้องหารถไปปากเกร็ดฮอดปากเกร็ด หารถรอรถเบิ่งรถอยู่พี่น้องเอ้ย
ลง
คันเอาอันนั้นนี่ฮะ
อ๋อ
บ่ฮอดบ่ปากเกร็ดบ่ไกลบ่ปากเกร็ดนะ
ปากเกร็ดคราวเดียว
หารถเนาะพี่น้อง รอรถเลยว่า
3 2
หมอสิ อิหยัง หารถยากว่าจัก
หรือว่ารอดอยู่ไสนอนรออยู่
ลองถามเพิ่นก่อน เจ้าบ่เคยขี่รถเมล์บ่
บอกมันบ่จื้อมันโดน
ข้อยก็บ่เคยนะ
บ่จื้อว่ารถอิหยังอะนะ
อ๋อ
ปากเกร็ดมันก็ไปทางนี้อยู่แล้ว
เออนั่นแหละเพราะว่ารถอยู่นั่นก็ไปสวนไปกรุงเทพเฮาไปลง
ก็รอทางนี้
ปากเกร็ดก็ได้
บ่ได้แล้วมันคนละสายกัน
ยังรอรถอยู่ บ่
เออ ลงปากเกร็ดมันก็สิมีป้ายปากเกร็ด
ครั้งแรกเนาะที่เราไปปากเกร็ดพี่น้องเอ้ย
แต่แรกของบ่ปีเนาะ
แม่น
มีน้องปลาอยู่พุ่นพี่น้องน้องปลา
ไป
สิไปแวะหาน้องปลานำก็ได้ตอนสิมา
เออตอนมาเราจั่งแวะเนาะพี่น้องไปเอาเครื่องเอาของแล้วก่อน รถก็หลายอยู่ได้แต่ว่าบ่ทันเห็นเนาะพี่น้องบ่ทันสิ พี่น้องเอ้ยตอนนี้ได้รถได้ท่าจน เป็นชั่วโมงไปลงจากอิหยังรถอิหยังเอ่ยว่า
รถสองแถว
รถสองแถวแล้วก็ไปท่าอยู่อันน่ะบ่อนนั่นแหละเป็นชั่วโมงพี่น้องเอ้ยก็ม่วนดีเนาะเพิ่นว่าเฮาบ่จักไปเฮาก็งุบไปมันม่วนอีหลีคันบ่มีเด็กน้อยมันก็ม่วนเนาะ
ยืนท่า แม่นเฮาบ่ได้พาวหั้นนะมีเด็กน้อยเฮาก็
เออเฮาบ่ได้พาวเฮายังว่าพาวกับเด็กน้อย
ย้านยาก สายป่านบ่มานำก็
ปานนั้นโทรถามผู้นั้นผู้นี้แล้วโอ๊ยหมดความหมดจักพี่น้องความมันนอกมันนาอีหลี ประมาณจักนาทีไอ้บ้านฮอด
บ่โดนดอกประมาณ10 20นาทีดอก
19 นาทีบ่เออ อ่ะ เออเกือบบ่ได้ไปพี่น้อง
เบิ่ง ถ้าเบิ่งมามันสิฮอดจักโมง ตอนนี้12โมง2 นาที
12 โมงป๊าดคือไวแท้
เราออกมา10โมงตรงเกือบ11โมง
คันมาได้มาไวนี่ไปได้ฮอดได้สิได้มานะ
ถ้าได้มาไว ก็พาไปพามาเอาเครื่อง
เด้อในใกล้สิได้มาแล้วปานนี้เนาะ เอาไป
มาไปแต่เช้า
แล้วก็สิไปแวะเช้าปลานิดหนึ่งพี่น้องแล้วก็มาเด้อบัดนี้
ตอนมาเด้
ตอนมา
โอ้ตอนมาบ่ยาก
บ่ยากบ่ตอนมาก็ยังบ่เคยไปปากเกร็ด
ข้อยก็บ่เคยมา
แล้วก็เราก็ถาม
มีแต่ขึ้นรถอยู่หั้นน่ะมา
บ่ถามคนแถวนั้นเนาะ
รังสิต
เราสิถามคนแถวนั้นอันไหนพี่น้องผู้ใดเขาจะอยู่ เขาก็สิจักนั่นแหละ พี่น้องเอ้ยเขา ก็จะก็ท่าเบิดมื้อแล้วได้นะคันบ่ถาม แต่ว่ามันก็มีพนักงานบริการแหน่เนาะไอ้ว่าเนาะแต่ว่าเราก็เพื่อสิได้ถามเพื่อสิได้
ข้อยว่าสิไปถามก็แนมหา
มาก็ได้เห็นพนักงานเพิ่นก็บริการเราก็เลยไปถามเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ปากเกร็ดผู้ใดครั้งแรกของบ๊อบบี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฮอดแล้วพี่น้องฮอดปากเกร็ดแล้วบ่ฮู้ว่าย่างไปทางใดไอ้บ้าน
โมงหนึ่งเอ้ยเกือบชั่วโมงหนึ่ง
แบบชั่วโมงหนึ่งบ่ขาดรถอะ
30 นาทีกว่านาที
เบะอันนั้นถือทุเรียนพี่น้อง แต่ว่าต้องลงพังน่ะเนาะ
ว่าเขาลงผิดทาง
ยังลงผิดทาง
ย่างอ้อมย่างสามี
เออมาลงทางน่ะเนาะเดี๋ยวเรากลับรถ
กินบ่กล้วยปิ้ง
จะอยากบ่บ่บ่อยาก
ไม่อยาก
เออ ซื้อกล้วยปิ้งเนาะ แต่มันน่ะหิวข้าว
ไม่ต้องตัดหรอกค่ะ ไม่หวงหรอกแต่เดี๋ยวมันหมุน
อ๋อ
ทำยาก
อ๋อ
ไม่รู้จังหวะไง
เอา เท่าไหร่คะ
8 บาทจ้ะเดี๋ยวได้รอช้าหน่อยนะว่างได้ค่ะ ทำไก่ ไม่รู้จังหวะแล้วมันหลวมแล้วมันหมุนไง
เออ ว่าบ๊อบบี้ก็มาครั้งแรกเนาะพี่น้อง
ช้าหน่อยนะ
เอ้ยว่าอยู่ห่มซะ ครั้งแรกของอันนั้นสิไปหาแม่สาวอาเด้อพี่น้องแม่สาวอาอยู่อันนั้น อยู่ปากเกร็ดคือกันแม่สาวอากับแม่สาวปาอยู่นำกันเนาะพี่น้องอยู่ใกล้ๆปากเกร็ด บ่แม่นอยู่ใกล้ๆนะอยู่ปากเกร็ดนี่แหละพี่น้องอยู่ห้องๆใกล้ๆกันบ่ เดี๋ยวมาถ่ายคลิปเรื่อยๆพี่น้อง เราต้องไปลงข้างน่ะไอ้บ้านว่าข้ามฟากไปพู้น บ่แม่นอยู่ข้างนี้จ้ะ เอาสิได้ข้ามไปฝั่งนั้นเนาะพี่น้อง ເລາະຫາເອື້ອຍວັນ ເສຍເວລາໄປຖ້າລົດຢູ່ບ່ອນອັນນັ້ນພີ່ນ້ອງ ຟິວເຈີລັງສິດນະ ເປັນເກືອບຊົ່ວໂມງຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ມາມື້ນີ້ເຮົາໄປຖາມພະນັກງານເຂົາ ເຂົາກໍເລີຍບອກເຮົາ ສັດງູສັດປຶກເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບອບบี้ກັບເອື້ອຍວັນ ພໍກະເທີນ. ໄປ ດຽວເຮົາຖ້າໄປຫາແມ່ນ້ອງອາເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນ້ອງປາພຸ້ນແຫຼະ ໄປມ້ຽນເຄື່ອງມ້ຽນຂອງອີ່ຫຍັງແລ້ວແຕ່ເນາະ ຖ້າຮັບຊົມໄປນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ. ເອົາກ່ອນ
เอาแบบกล้วยอีก
ບໍ່ເຄີຍກິນຈັກເທື່ອແລ້ວ.
โอ้ย
ເອົາກິນແນ່ ຢ່າມັນທາງອັນນັ້ນ. ເພາະວ່າເຂົາມັກຫວານເນາະ ຫວານ.
ປາຢູ່ໃນນີ້ແລ້ວ ອອກມາຈະມາຫາກັນເອົາ.
ມັນຢູ່ໜ້ານີ້ບໍ່?
ເອີ ຢູ່ໜ້ານີ້.
ສາວປາເພິ່ນຢູ່ໃກ້ໆໜ້າເນາະ ແລ້ວຈັ່ງຊິເຂົ້າໄປ ອອກມາຈັ່ງແວ່ ທະນາຄານແຖວນີ້ບໍ່? ໂອ້ ເຫັນຫຼາຍນະ. ມາຮອດຫ້ອງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຂ້ອຍບໍ່ຄິດວ່າຈະຊິອັນນັ້ນຢູ່ອັນນີ້ໄດ້
ເປັນຫຍັງ?
ຄວາມໝາຍວ່າຢູ່ແບບວ່າຢູ່ເດິກຫັ້ນນະ.
ຢູ່ເດິກ.
ຢູ່ເດິກ ບ່ອນຂ້ອຍຍັງ
ໄກຈາກທາງລົດໃຫຍ່ຫວາ?
ເອີ ໄກຈາກທາງໃຫຍ່ ມັນເກັບຂອງ.
ອອກທາງຫຼັງນີ້ ທາງນີ້ຫັ້ນບໍ່ໄກປານໃດ ໃກ້ໆ ໄກກວ່າ.
ບັດເຮົາອອກເຮົາຂີ່ແທັກຊີບໍ່? ບໍ່ນະ ຂີ່ອັນນັ້ນບໍ່?
ຂີ່ວິນ ຄັນຊິໄປຫານ້ອງປາ.
ເອີ
ຂີ່ວິນແລ້ວກໍລັດລົດອັນນັ້ນ ຄັນວ່າອັນນີ້ກໍນັ່ງແທັກຊີ ຄັນຢາກເມືອໄວ.
ໂອ້ ແລ້ວແຕ່ເຈົ້າໄດ້ເບິດ.
ປັດຫ້ອງໃຫ້ເຈ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຈ້ກໍບໍ່ຢູ່ຊ້ຳ ວ່າຊິມາລາເພິ່ນ.
เพราะว่าเจ้าก็สิได้กลับเนาะ เราไปอันนั้น
ไปแล้วก็เมื่อเลยจังซี่นะ ของกับบางอย่างเลยยังเก็บไว้ของเจอยู่
เอาไว้คือเก่าเนาะ
แม่นบัดยามนะ
ดูนี่
มา
กระเป๋าสายป่านสีดำเอาเมื่อตัว
ยามอยากมาก็บ่ได้ มาอีก
น่าจะยังสิได้มาอีกอยู่ดอก
แม่น
เวียกก็ยังมีเวียกมีหยัง
ทนได้แล้ว
สำบายเลยพี่น้องเอ้ยนี่คันว่าอยู่เนาะ เดือนละจักพันนี่คันให้เช่านะ
เดือน2,000
เดือน2,000ค่าน้ำค่าถึงค่าน้ำค่าไฟก็สิประมาณ3,000เนาะ
บ่ฮอด
บ่ฮอดบ่
2,000 กว่า 2,500
สะถือ บัดอยู่ตลาดไทยนะแค่เป็นแคบเกือบ4,000ห้องอีแม่ฮะ
อืม
อันนี้ห้องน้ำ โอ้ยสะดวกสะดวกสำบาย
นี่ห้องน้ำสะดวก สะดวกแฮงอยู่นี่ค่ะเพราะว่าคันใด
เพราะว่าขี้ไผเฮาก็เฮ็ดอยู่พุ่นที่นอนเฮาก็อยู่พี้
มันอยู่นี่เนาะ อืม
คันเฮาอยู่ดีๆ
มันมีอยากกินข้าวก็สบายมีโต๊ะมีตั่งสมมุติว่าเนาะ
เฮาแปลงเลยนะ
เฮาแปลงดีก็สะดวก เพราะว่าอยากให้ห้องแบบนี้อยู่ตลาดไทยเด้เนาะ
เนาะ
คักแหม
เฮ็ดจั่งใด
อยู่นี่นะ ก็สะดวกค่ะ
หลังบ้านก็มึงนั่นติกว้างเป็นกว้าง อันนี้มีแก๊ส
เอาไว้เก็บของเหรอ
บ่มีคนพักบ่
บ่
ตั้งไว้เก็บของเนาะ
อืม
ไปพี่น้องบ๊อบบี้ก็สิเตรียม บ่ทันเอื้อยวันย้านเลาหิวข้าวเดี๋ยวบ๊อบบี้บ่ค่อย อันนั้นปานใด
บ่หิว
ข้อยบ่หิวข้อยก็กินน้ำกับบักกล้วยข้อยก็อิ่มนะ แต่ว่ากำลังลดหุ่นนะช่วงนี้มันอ้วนหลาย
บ่
รู้สึกหนักตัว
อ้วนก็กินแต่ว่ากินหมากไม้
กินน้อยๆน้อยลง
เนาะเห็นได้ว่ากินไข่มื้อละห้าหน่วย
เอื้อยน้อยบ่
อืม มันก็สิลด แน่นอน ของก็ล็อก
เบิดมื้อบ่กินข้าวมื้อหาหน่วย
เบิดมื้อกินไข่ห้าหน่วยกับหมากไม้นำ
อ๋อ
อันนี้เอาไว้ของเจ๊เราใส่
แต่พอเราจังจ่อยเนาะ
อืม เอา
ข้อยอิ่มนะเอาใส่หั่นได้แล้วก็ใส่
บ่ใส่ได้สิเอาของใส่
เออเอาใส่
ไปจูบบ่ไปดอก ของเล่นใช้ป่านกะ ซื้อตั้ง70 บาทพู้นเสียดาย
โอ้ทุกคือแพงแท้
เอาแต่ของจำเป็นซะ
อืม กัด
ยาจำเป็น ยากันยุงเอาไว้ ซึ่งนี่เอาไว้นี่
อืม จะขี่รถอีหยังมามันคือมีกาแฟกันหยัง
เอาว่าขอไปกับพี่บอมเด้ไปนอนนั่นห้องพัก
อืม
เราก็เก็บมา แต่ข้อยก็บ่ได้กินจักเทื่อ
พี่บอมเรามาเอาเจ้าอยู่ห้องบ่ เดี๋ยวเรา
เออตะกี้เด้
บ่แบบว่าเราเคยมาแล้วบ่นี่
บ่เราบ่เคยมาจักเทื่อ
เอาหมู่บ้านนี่เราไปเอาจะไปถ่ายเราอยู่นอก
บ่ไปเอาข่อยอยู่พูนพูข่อยอยู่กับสาวทีบสาวน่ะพู
โอ้
ข่อยอยู่ไกล
คันแบบว่าคันหูว่าสิได้นอนพุ่นน่ะก็เมื่อทางนั้นเด้อก็เอาไปพุ่นเด้อเนอนรถใหญ่พุ่นเด้
แม่น
โอ๊ย
ข่อยคิดว่าข่อยสิมาข่อยไปหาสาวทิพย์คราวเดียวซื่อๆข่อยคิดว่า
เออนั่นแหละคันหูว่าอันนั้นก็ใส่รถพี่บอมเมื่อเด้อพี่น้อง
อืม
ก็บ่ยากก็ยากนั่นแหละ
เดี๋ยวไปแหยกอยู่ตลาดไทย
ไปแยกแล้วก็แพ็คใหม่แล้วบัดสิมื้อ
อิหยังตัวนี้ขนม
เออขอเด้อ เอาเมื่อกินขนม กินฮอดแล้วมัน
ยา
ควันเฮาอยู่นี่อิหยังอยู่นี่เนาะ เอออยู่สองแม่ลูกพี่น้องเอ้ยแต่อีตน ยามแลงมีคนมาเล่นน้ำอยู่บ่
บ่นะสิมีไผเฮ็ด
บ่มีบ่
อืม
ป้าก็บ่ได้มาเล่นน้ำบ่
บ่นะ ยามมื้อแลงก็มานอน
เออ
สองคนข่อย
ลูกสาวสู้ชีวิตขนาดได้มากกับอีปานเออ
สู้ชีวิตบ่
อีทีนะสู้ชีวิตเนี่ยมาเห็นอยู่แล้วเออแฮ่งแบบ
เฮ็ดจะได้ซะโอ้อันนี้
เนี่ย
สายป่านมันเฮ็ดอันนี้ขาด
อืม สู้ชีวิตขนาด อดเอาเดี๋ยวก็ได้
ยามใด ถาม บอกแม่ยามใด
<laughs> บางทีก็สิถือลอตเตอรี่นี่บ่จักแล้ว อุ้ยห้องน้ำก็สะอาดสะอ้างมันเป็นกระดอกกระโดพี่น้องเอ้ย สำบายบ่คืออยู่ตลาดไทยแคบแคบห้องน้ำเรานี่เห็นได้อยู่สองห้องอยู่ตลาดไทย
อืม
<laughs> อีดีแน่จะมา
แม่เนาะ
เออมึงในที่คันบ่ค่าเช้าหา
เกือบได้ซอง
ได้สองโลดได้ฮะ
เกือบได้ซอง
เออคันบ่ค่าเช้าได้สอง
ตัวนี้ยาสีฟันคันบ่ได้อันนี้ไปเอาไปไว้ห้องบ่บีไว้ใส่
อืม ได้เนาะ
อืม นั้น พออยู่ดี
เก็บของก่อน น้องเอ้ย
แกเอาบ่ใส่อยู่ดี
เออ รถเก่าแฮงอีพี่น้องแต่ไม้ตะกี้เนาะบ่แม่นบูดีเด้อพี่น้องก็มันดีแต่ว่าข้างนอกมันอยากอันน่ะ เฮาสิขึ้นรถพี่น้อง จักหน่อยเพิ่นมาดอรถอยู่กับเอื้อยบ้าน ของข้อยก็เต็มอยู่ของก็ได้ในทางหลัง เฮาฮู้ได้บัดนี้ ว่ามันสิขึ้นจั่งใดอิหยังจั่งใดเนาะ การนั้นเราสิมาเอาผู้เดียวแล้วทั้งหลังข้อยก็นำ2,000ค่ะ เออมาผู้เดียวบ่เบิด ฟิวเจอร์รังสิตปากเกร็ดเออโอเค ไปไป
ป้าของเฮาหลายโพด
บ่เป็นหยัง ของ
บ่ได้นั่ง
นั่งเบิดคืน โอ้ยพี่น้องเอ้ยโคตรเด้อ
เจอผักให้ น้องมาฮอดตลาดไทยเลย
เอาให้เก็บรถเลย
แต่ว่ามันถือเสือเปื้อนได้เลอดำนะคะ
เออเสื้อสีขาวดอก ไป
ฝนตกเนาะอยู่เด้เนาะ
ฮอดแล้วพี่น้องฮอดหน้าตลาดไทแล้ว ฮอดแล้วซ้ำ
ไป <laughs> ย่างไปแล้วพี่น้อง ย่างข้ามสะพานไกลเพื่อ สิไปฮอดบัว ไปตลาดไทยผู้ไกลได้บอบ
ไกลดอกไอ้วัน
โอ้
แล้วย่างแสดงบ่ไกลเฮาขี่แต่ เฮาขี่มอไซค์ที่ไป แต่ประมาณ10กว่าบาท
ป้า เขาก็บ่เฮ็ดสะพานอยู่หน้าตลาดโลดเนาะ
ฮะ
สะพานน่ะนะเขาคือมาเฮ็ดไกลหน้าตลาดแท้วะ
ใช่ไหม
เอาลงผิดหั่นติเฮาว่าไปลงพุ้น
ลงไป
ทะเลสะพานตัวนั้น
เอา ว่าจะได้นี่นะใกล้ๆนี่เดี๋ยวว่า
เออ
อะไร ไอ้กงก็ว่าจะลงไอ้กงหน้าภาคลงนี่
เอา ตาย
แล้วมาอยู่นี่รถมันบ่อันนี้
เขาต้องลงสะพานตัวนั้นเขาสิย่างข้าวเดียว
ไปว่าสะพานเนี่ยบ้านซ้ายสะพาน ไปเขาแล้วฮะ ไอ้นั่นก็ดีสิ ฮะ ไอ้
แม่นบ่
เออ
ไป
ไปเขา
บ่แม่นสะพานบ่
ไปพาไปเบิ่งนั่นเลย
เออเดี๋ยวไปเบิ่งว่ามันเป็นสะพานบ่ บ่ขี่รถบ่ได้เด้อไกลบ่ไกล
เดินไปตลาดไทยเอา
นั่งวินเอา
ตอนนี้บ๊อบบี้มาเลยเด้อพี่น้องเช้าปลาเอียงแม่น้องอาก็บ่ได้แบ่ผ้าเด้อ
โอ้ยสิลูกแล้วบ๊อบบ๊อบลูกเลย
จนสิเอาลูกเอาลูกผุนป้า จะก้อยมาหยังเนาะ
ลูกเคยมามาสะมามามาเอาลูกกับลูกสะ
ดูอีก้อย ต้นนั้นต้นนั้นเอาล้านขึ้นอาเด่นขึ้นแน่
โอ้ยแต่อีโตน แม่โอ้ยโอ้ยอยากลูกแห้งแงะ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 
อาเด่นลูกอุ้ยดู
ลูกที่จะดู
กอดอาล้านแน่กอด
อ่ะอ่ะอ่ะสะมาสะมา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 โอ้
เออ
โอ้โอ้
โดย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  ฮอนแน่ลูกฮอนแน่ ดุยแม่มาตะเบีย เห็นแต่ว่าเฒ่านั่นลูก สมอเฒ่ามาเนี่ยว่ารู้สึกว่าตื่นไตแบบว่าบ่ซื่นนะมีแต่ไห้
กำลังตื่นกัน สวัสดีเด้อพี่น้อง โอ้ยโอ้ยตื่นแต่นอนเนาะตื่นแต่นอนหายสวัสดีค่ะนะ
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
บายเห็นเฒ่าโดนบ่ล
สวย
ูก แม่มาแต่ทำงานนะเหนื่อยมากเลย
เอออันนั้นหันเด้เห็นคลิปนะเขาเด่นคอนเทนต์ว่าเอามือขึ้นหัวหันเด้
เอ
มัน้ทำมาเปโยเยโยเย
ย กลับแต่ว่าฮะ
อ๋อสิครับแล้ว
เอ อ มาส่งสายป่านมาสวัสดีจ้าลูก
น่ารัก
ไอเชษมาส่งสายป่านเหรอ
โอ้ท่านนี่ก็โอเอะ
เอาเจ้าคือสิงอแง
อยากเมื่อน้ำพ่ออยู่
เอาเจ้าคือหน้างอแท้
เออ บ่ไปยังหรอกลูก
เออเดี๋ยวพ่อก็มารับใหม่
เดี๋ยวพอมารับไปนะ เดี๋ยวพอมารับไปได้อลูกเด้อ
โอ้ยคือเฮ็ดหน้าจังซั่น
ไป ให้พ่อไปเฮ็ดงานเนาะ
เข้าไปเฮ็ดงานก่อน
เออ เดี๋ยวน้าเช้าพาไปเด็ดน้ำ อ๋อ
ให้แม่พาไปเด้อ
พ่อไปทำงานเนาะ
เออเดี๋ยวแม่พาไปเที่ยว
เอาสายป่านใหายน้ำพ่อนะ
เนาะ เดี๋ยวสิพาไปเที่ยวสิพาไปโลตัสไปบ่
อืม ไปว่าไปโลตัสกับพี่บ๊อบเนี่ยพี่บ๊อบจะพาไปโลตัสนะ กินขนมปะ เดี๋ยวสายป่าน
จะมาหับใหม่
เดี๋ยวพอมาเอาใหม่ไปเดี๋ยวสาวพาไปโลตัสกินทุเรียน ไปหาแม่ก่อนไปลูกไปโอ้ตีตนหนู
บ๊ายบายพ่อไปกันเด้อ
พอไปกันลูก
พ่อมาหาใหม่เด้อ
บายก่อนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน
เอา
บ๊ายบาย
เร็ว
บ๊ายบายลูกเด้อ
ๆโอ้ย
เอา
เอามาไปซื้อให้ซื้อได้มา
เอาเรื่องเลย
เอา โอ้ยเดี๋ยวพ่อก็มารับใหม่มื้อแลงพ่อมารับใหม่
โอ้ยเดี๋ยวพ่อไปเฮ็ดงาน
เออพ่อไปเฮ็ดงานเดี๋ยวมื้อแลงพ่อมารับใหม่
โอ้เดี๋ยวจะมาหาพ่อไหม โอ้คิดผิดหรือคิดถือว่าพาลูกมาหาพ่อ
แม่นลืมของบ่ค่อยปานของมันอยู่บ่
ของอีปานมาจาก
ไปซื้อมาให้
ไป
ฮะที่อยู่ในห้องนี่
อีปานจ้ะ
โอ้
ไปซื้อมาให้อีปานมาจ้ะ
อ๋อของอีปานของอีปานนั่นล่ะ
บ่
อืม
รถอะลูก
โอ้ยเดี๋ยวพ่อก็มาลูก
เดี๋ยวมื้อแลงพ่อก็มารับใหม่
โอ้ยคิดฮอดแห้งบ่โทรหาก็ได้
เออโทรหาก็ได้ มาโทรศัพท์อีบ้านคือเป็นแนวนั้นเป็นเส้น
มันเป็นแต่นั้นโอ้ตีตุนสายป่าน
เออเดี๋ยววันนั้นเดี๋ยวแม่พาไป
เออมื้อแลงจังไปมื้อแลงจังไป
โอ้นะลูก
เออจังหน่อยกับพ่อกับพามาบัดมื้อนั้นนี่แม่พามาใหม่แล้ว
บ่ให้ มื้อนั้นไปหาใหม่เนาะ สิมาก็ถอยรถไปใส่
มีมี
อยากเขาปิดกันบ่นี่ก็ได้เอาไว้
มีมีลูก
บ่อยากเขาปิดทุ่ม
ลูกลูก ไปหมดมือหมดเบนเนาะตอนนี้ก็มาเด้อพี่น้อง
ปิดแม่นบ่เนี่ยนะเขาเอาปิด
สิซื้อนมให้หลานบ่สิซื้อก็เอาเงินมาเดี๋ยวไปซื้อเอง
นะเขาจะไปเที่ยวฮะไปเที่ยวโลตัส
สิ
มันจะได้กินนม
มันสิใหญ่สัตว์บืดเป็นแน่นเลยได้อมื้ออื่นนี่ ได้กินนมมาก่อน
เสียเงินบ่ได้ให้เด้อบ่ให้เด็ดขาด
โอ้ยหยอกก็บ่ได้ลูกสาวเอ้ยดูดกเลยเลยเลย พ่อบ่ทันมาเนาะแต่
อันนี้แต่อ่อนอยู่
เป็นจังได โทรมาคือหอดไว้แท้
ปิดไฟแล้วบ่ล่ะ
ปิดแล้วสิแกงหน่อไม้บ่เอื้อย
เอ้าให้เจ้าและแกงให้กินแกงแซ่บ
โอ้ยลูก
เดี๋ยวเขาสิตามแม่นางให้ยังเตรียมให้หานะเตรียมของให้มีกระปุก
พี่น้องเอ้ย เอาเจอกันใหม่เด้อพี่น้องคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย